สวัสดีจ้า
ครับผม
<laughs> ไปวัดเพิ่งมาวันนี้วันพระ
โทรสวนกันนั่นแหละ
<laughs> วันนี้วันพระไปวัดเพิ่งมาจ้าเห็ด
เออก็ว่าอยู่โทรไปเอานึกได้วันนี้วันพระสงสัยไปวัดวะ
<laughs> ค่ะไปทำบุญสักหน่อยเป็นไงมั่งฝันดีไหม
โอ้ผมฝันอะไรผมได้ฝันกับเขาสินะกลางคืนผมก็ทำงานนั่งหลับอยู่
<laughs> ค่ะค่ะ
อืม
วันนี้เราจะมาโค้งสุดท้ายหรือยังไง
ไม่ได้ฝัน ฮะ
วันนี้เราจะโค้งสุดท้ายหรือยังไง
เดี๋ยวให้โค้งสุดท้ายไปเลยวันนี้วันหยุดงาน
อ๋อค่ะวันนี้วันที่
เผื่อ FC จะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งมั่ง
โอ้สาธุสาธุ
อืม
เนาะเฮงเฮงปังปังๆเนาะ
วันนี้มันถูกเหมือนเดิมถูกเหมือนเดิม
ถึงเหมือนเดิมใช่ไหม
ถูกเหมือนเดิมเพราะว่าสูตรมันกำลังเดินดี
เดินดีเหมือนเดิม จ้ะ
กำลังจับจุดมันได้
อ๋อค่ะค่ะอ้าวอ้าวเราไปตามเนี่ยโค้งสุดท้ายนึกว่าวันที่1
เด็ก
สิงหาคม67เนาะ
ใช่ใช่เอา
จ้ะ
เตรียมจดนะ
จ้ะ
วิ่งบนสี่หลักหน่วย
วิ่งสี่จ้ะ
มาทั้งร้อยทั้งหน่วยละสี่ตัวเนี้ย
จ้ะ
73 74
73 74
93 94
93 94
เน้นที่74กับ94
74กับ94เน้น
ครับชุดเดียวยิงไปที่74เลยโดดโดด
อืม หนักหนักเน้นๆคือ74
ใช่สามตัวชุดเดียวครับ474
474อืมเลขสวยเนาะ
ครับ ครับวันนี้ได้เงินแน่นอน ดับ 6กับ8ใครจะดังมาจากไหนก็ช่างเลข6ผมดับไปก่อนไม่ออกภายใน10หน่วยแน่นอน
อืม ดับบนใช่ไหมคะ
ดับบน6กับ8ไม่ออก10หน่วยแน่นอน
อืม10หน่วยนี่มาไม่มาให้เห็น
ไม่มาแน่นอน
ดับบน
มันดับได้ทั้ง5ตัวนู่นนะ
อ๋อค่ะ
ตัวนี้ 10หน่วยไม่มี6หรอกถ้า6มาก็มาหลักร้อย
อืมดับ10กับหน่วยเนาะ
ใช่6มีประตูเดียวเลยคือมาหลักร้อย10หน่วยไม่เกิดแน่นอน
อืมจ้ะ
เลข 5ก็ไม่เกิดหลักหน่วยวันนี้
ค่ะ จ้ะ
ก็คือจะดับได้ทั้ง3หลักเลข5เนี่ย
อืม
เลข5เลข6เนี่ย
อันนี้คือชุดบนอย่างเดียวไหม
ตัวเดียว 74ชุดล็อกมหารวย4ชุดเลย
อ๋อล็อกมหารวย
ดึงเด่นให้ชุดเดียวเลย
จ้ะ บนล่างไหมคะ
เด่นชุด บนอย่างเดียวครับไม่ต้องกลับตัวด้วย
อืมบนตรงๆไม่ต้องกลับใช่ไหม
ครับวางหลัก10หลักหน่วยไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อค่ะ
แต่งวดที่แล้วเหรอเลขผมส่วนมากมันจะมาตรงๆมันไม่มากลับตัวหรอก
ใช่เหมือนงวดที่แล้วก็เนาะ
ครับน้อยนักน้อยหนาที่มันจะกลับตัวกลับลำ
อืม
ครับ
จ้ะ
ฝากเลขล่างไว้2ชุดคำนวณได้เผื่อมันจะออก
เลขล่างจ้ะ
41กับ49
41กับ4941นี่สวยนะนี่
เน้น 41เน้น41
เน้นไปที่41จ้ะ
ครับยังไงก็ FC ได้เงินแน่นอนแล้ววันนี้ถูกแน่นอน
แสดงว่ามั่นใจใช่ไหม งวดนี้
มั่นใจมั่นใจ
เพราะมันเดินดีก็หลายงวดแล้วเนาะ2
มั่นใจ
งวดติดแล้วไหม
ครับ
รู้สึกว่า
474 474เนี่ยผมซื้อลอตเตอรี่ไว้3 ใบแล้ว ซื้อไว้ในเป๋าตังค์อะ
ค่ะ ค่ะ
กะว่าจะเอาสัก18 ล้านสักหน่อยวันนี้
อู้ สาธุสาธุถ้าถูก18 ล้านก็โทรหามั้งนะ
ทนมานานแล้ว ทนมานานแล้วไง
จะนะจะรวยก็ทีนี้แหละยังไงก็ถ้าถูก18 ล้านก็สะกิดมั้งเด้อ
ครับพ้นหนี้พ้นสินกันสักที
เผื่อได้สัมภาษณ์ ใช่ ช่วงเข้าพรรษาอาจจะดวงดีก็ได้เนาะพูดถึงแล้วเนาะ
ครับผม
ดวงอาจจะเปิดทุกอย่าง
เพราะดวงผมตกมา 4-5 ปีแล้วน่าจะเป็นดวงดีแล้ว
ค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันก็อยู่กับดวงเนาะกับบุญวาสนาจริงๆนะการถูกตัวเลขเนี่ย
ใช่ นี่ดูดวงตกผมไม่คำนวณหวยมา7
อืม
ปีได้มั้งผมไม่เคยคำนวณหวยเลย
อืม จ้ะ
เมื่อก่อนแถวบ้านมีเธอมาถามหวยผมนี่แหละส่วนมากผมจะซื้อแค่ชุดเดียวเลขอะผมไม่ได้ซื้อหลายชุดหรอก
อืม จ้ะถ้ามีดวงก็ถูกเองแล้วเนาะ
ซื้อชุดเดียวแล้วไม่เคยกลับด้วยออกก็ออกตรงๆเลย
อืม จ้ะ
ครับ
อืมค่ะค่ะอ่ะได้
วันนี้ให้ FC ได้เงินได้ทองใช้กัน
ค่ะค่ะก็เช่นกันเนาะงวดนี้ก็ให้เฮงปังๆเนาะโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ใช่ครับผม
ค่ะค่ะถ้ามีอะไรก็โทรตามเบอร์โทรเนาะเดี๋ยวสาบานาปักเบอร์โทรให้เหมือนเดิมเนาะ
ครับ ครับผมครับผมโอเคครับ
ค่ะค่ะโอเคขอบคุณค่ะเฮงๆรวยๆจ้า
ครับสวัสดีครับรวยๆ
ค่ะสวัสดีจ้า ค่ะเดี๋ยวสาบานาจะทวนตัวเลขเนาะค่ะเนาะทางเซียนปากช่องเนาะค่ะเลขล็อกมหารวยโค้งสุดท้ายจ้ะวิ่งบนฟันไปที่4เม็ดเดียวตัวเดียวโคโลจ้ะ จับให้คือ73 74 93 94จ้ะเน้นๆคือ74และ94เด้อแต่เน้นหนักๆคือ74จ้า3ตัวเม็ดเดียวคือ7 474 474เม็ดเดียวจ้ะดับบนนี่คือดับหลัก10และหลักหน่วยไปที่6กับ8เด้อค่ะ สำหรับเลขล่างให้มา41กับ49 2ชุดใจน้องแต่ว่าเน้นไปให้ที่41จ้ะผู้ใดอยากติดต่อเพิ่นได้0931414619 0931414619สามารถติดต่อเพิ่นได้เลยจ้ะอันนี้คือโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเลขล็อกมหารวยค่ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งแต่ต่องวดที่เพิ่นให้มาต่องวดเนาะค่ะต่องวดนี่เพิ่นให้มาเด่นอมตะมี7มี9มี4ถ้าบ่ติด ไว้นี่บ่ได้เงินเด่นอมตะจ้ะสำหรับวิ่งเนาะค่ะวิ่งบนไปได้3กับ4แต่ว่าเพิ่นฟันโค้งสุดท้ายเน้นให้ไปที่4หลัก10มี3มี7มี9หลักหน่วยมี3มี4มี5จ้ะ จับคู่ให้ 33 34 35 73 74 75 93 94 และ 95 จ้า อันนี้เป็นต่องวดเด้อค่ะ เปรียบเทียบให้เบิ่งพร้อมจ้า สิได้ตัดสินใจง่ายๆ เนาะค่ะ มักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องค่ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป สูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุด พิจารณาเบิ่งพี่น้องค่ะ สาวบ้านนากะหยิบยกมาให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ ทางเซียนเพิ่นกะหยิบยกมาให้เป็นแค่แนวทาง แต่ว่าสองงวดติดแล้วเด้อค่ะ วิ่งเดินดีค่ะ เลขเข้าเดินดีค่ะ สองงวดติดแล้ว กะงวดนี้กะพิจารณาเบิ่งมักชุดใดจัด เลขบ่หลายหางค่ะ สำหรับตัวเลขโค้งสุดท้าย เลขล็อกมหารวย ขอบบุญขอบคุณทั้งเซียนปากช่องค่ะ ที่นำตัวเลขมาฝากมาต้อนพี่น้องแฟนช่อง FC ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกผู้ทุกคนที่ติดตามในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนจ้า คลิปนี้ผู้ใดเห็นก็ขอให้ปัง ขอให้ดัง ขอให้รวย เดินทางไปไสแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะค่ะ เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไป สาวบ้านนาขอฝากไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ
ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง